สวัสดีค่ะ สมาชิกที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาแซบยามดึกกันดีกว่านะคะตำสองเกลอนั่นก็คือตำข้าวโพด แล้วก็ใส่มะม่วงด้วยมะม่วงเปรี้ยวๆแซ่บๆวันนี้เราจะทานกับไข่ต้มแล้วก็จะมีขนมจีนนะคะ ขนมเส้นแล้วก็แคบหมูด้วยกรอบๆอร่อยนะคะ ก่อนอื่น เรามาเตรียมเครื่องปรุงกันก่อนนะคะ ใส่พริกแห้งลงไป ใส่พริกแห้งลงไปเผ็ดตามชอบ แล้วก็พริกสดลงไป วันนี้ทานหลายคนนะคะ พอดีไม่ค่อยเผ็ดมาก เพราะคนอื่นเขาทานเผ็ดไม่ได้นะคะ ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็โขลกๆเลย แล้วก็กระเทียม วันนี้จะใช้กระเทียมไทยนะคะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศลงไป ใส่ปู แล้วก็ของนัวของแซ่บปลาร้าค่ะ เดี๋ยวมะนาวเราค่อยชิมรสก่อนนะคะ เพราะว่าเราใส่มะม่วงเปรี้ยวแล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป ผงนัวเล็กน้อย ผงนัวเล็กน้อย แล้วก็โคเลโคเลโคเล ใส่มะนาวพอหอมหอม อ๋อ ก็ใส่มะม่วงลงไปเลย ตามด้วยข้าวโพด เมนูนี้ขายดี รับรองแซ่บยามดึก ตาสว่าง ตามด้วยกุ้งแห้งเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ชิมดูเลย ชิมดูได้รสชาติก็พอแล้ว แล้วก็ตักใส่ถาดที่เตรียมไว้เลยค่ะ ตำคู่ซี้ของเราก็เสร็จ โรยด้วยกุ้งแห้ง แล้วก็ถั่วลิสง แล้วก็แก้มด้วยแคบหมูนะคะ ขนมจีน ไข่ต้ม เรียบร้อยค่ะ เมนูแซ่บๆยามดึกนะคะทุกคน มาค่ะ มาแซ่บนำกันค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ มาทานเอ่อตำคู่ซีนะคะ ก็คือข้าวโพดกับมะม่วงนะคะ ยามดึกแซ่บๆเลยค่ะตำปูปลาร้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ